อย่ายอมแพ้ครับ ถ้าหากคุณมีความตั้งใจจริงๆนะครับ ทุกอย่าง เป็นไปได้เสมอ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องเจ้าไร่เจ้าสวนทุกคนนะครับ ผมอาจารย์ประสิทธิ์คนเมืองนะครับ ก็ กลับมานะครับ หายไป หลายวันนะครับ เพราะว่า ติด ภารกิจที่ยิ่งใหญ่มากนะครับ เดี๋ยวช่วงท้ายคลิปผมจะบอกให้นะครับ ว่าผมทำภารกิจอะไรอย่างนะครับ เป็นสิ่งที่ คนทุกคนนะครับ ควรจะ ทำถ้าหากว่า มีโอกาสนะครับนะ เอาละนะครับให้ถามมาพี่น้องชาวสวนนะครับ วันนี้ก็ฝนตกหนักขนาดเลยนะครับนะช่วงนี้ฝนตกนะสำหรับเพื่อนๆ พ่อแม่พี่น้องคุณลุงคุณป้าที่ทำลำไยนอกฤดูกาลนะครับตอนนี้ก็เริ่ม เม็ดเต้าอ่า เห็บหมานะครับเม็ดเต้า ถั่วเม็ดถั่วเม็ดเต้าอ่าเม็ดข้าวโพดกันนะ ก็ต้องระวังนะครับ เชื้อรานะครับ เพราะว่าถ้าหากว่าเรามาดูแลเชื้อรานี่นะครับมาดูแลมาสลับยาป้องกันเชื้อรานี่ถ้ามันเข้าข้วนนี่ โอกาสที่จะรุดจะร่วงสูงมากครับนะ นี่ก็อยากจะบอกครับพ่อแม่พี่น้องตัวนะครับนะที่สำคัญมันก็จะมีหนอนนะครับหันก็ จะมีหนอนเจาะตัวนะครับนะแล้วก็จะมีหมู่เชื้อรานะครับนะ ขายที่ทำลำไยนอกฤดูตอนนี้นะ ผมก็อยากจะให้เน้นเพื่อความเข้าใจไปตัวว่า เฮาเนี่ยครับ จะไปทำและทำขว้างนะครับนะลำไยออกมาแล้วจะไปคิดว่าผ่านนะครับลำไยออกมาแล้วเนี่ยยิ่งต้องดูแลหนึ่งนะครับ สลับยาเชื้อรานะครับยาแมลงนะครับ ยาแมลงเกาะ ยาดูดซึมเปลี่ยนยาดูดซึมก็เป็นยานอกเปลี่ยนยานอกก็เป็นยาดูดซึมสลับซับกันไปนะครับแคลเซียมโบรอนนะครับอย่าให้ขาดนะครับ ช่วงนี้นะครับ เจ็ดหรือแปดวันพ่นครั้งหนึ่งนะครับใครทำลำไยนอกฤดูตอนนี้นะครับถ้าลำไยเม็ดเต้าอันอ่าเม็ดถั่วเขียวหรือเม็ดอ่า ข้าวโพดเม็ดอ่าเต้ามะเห็บหมานี่นะตังเดนก็ใส่ปุ๋ยสห้าเจ็ดเจ็ดอย่างที่ผมบอกผสมกับปุ๋ยอินทรีย์ด้วยนะครับตังบนก็พ่นอย่างที่ผมบอกไปตะกี้นะครับนะ เพราะฉะนั้นนะครับสิ่งที่สำคัญตัวนี้ลำไยนอกฤดูตัวนี้นะครับคือผมเข้าใจนะครับสิ่งที่ผมได้บอกกล่าวกันไปนะครับหลายคนที่เป็นมือใหม่ที่ทำแล้วนะครับอ้าวลำไยออกแล้วอาจารย์ประสิทธิ์สบายแล้วมาใจนะครับลำไยออกแล้วติดเม็ดแล้วยิ่งต้องดูแลนะครับเพราะฉะนั้นทำความเข้าใจทำไมนะครับต้องดูแลทุกช่วงถ้าหากคุณจะเป็นชาวสวนนะ เอาละนะครับใครถามกันมาหลายท่านนะครับว่าอาจารย์ประสิทธิ์หายไปไหนหลายๆวันพอดีแม่ผมนะครับเปิ้ลเป็นโรคเบาหวานนะครับมีแผลอยู่ที่เท้าเนาะผมต้องได้ล้างแผลให้แม่ผมทุกวันเลยนะครับที่เท้านะครับเนาะก็ต้องดูแลแม่นะครับแล้วก็พ่อที่อายุ จะเก้าสิบละนะครับส่วนแม่ก็เป็นเบาหวานด้วยนะครับเป็นแผลที่เท้าผมก็ต้องดูแลต้องล้างแผลแม่ตลอดช่วงนี้นะครับอาจจะห่างหายจากพี่น้องชาวสวนไปมาได้ตอบข้อความหลายๆข้อความนะครับอันนี้ผมขอยกมือสิบนิ้วขอโทษด้วยนะครับแต่บ่เคยลืมพี่น้องชาวสวนนะครับนี่ก็คือภารกิจที่ผมได้ทำ นะต้องดูแลแม่ผมนะครับแล้วก็ เป็นสิ่งที่สำคัญที่คนที่เป็นลูกก็ต้องดูแลแม่นะ เอาละครับจะไปลืมเนอะที่ผมบอกพี่น้องชาวสวนนะ ลำไยเนี่ย เอฟ ซี ใหม่ฟังเนอะมาใจว่า ติดเม็ดติดหน่วยและสบายและพาอะไรไปใจนะยิ่งถ้าติดเม็ดติดหน่วยเห็นเม็ดเห็นหน่วยแล้วยิ่งต้องดูแลนะครับนะชัดเจนนะครับข้อคิดคำคมทิ้งท้ายอยากจะบอกกับคนไว้ว่า คนที่เก่งจริงนะครับ ต้องหูจักเสียสละ คลิปนี้ถ้าหากว่า ชอบผมฮักผมเหมือนเดิมก็ขอกดถูกใจกดติดตามผมด้วยนะครับขอบคุณครับ